ก็โอเคนะครับ วันนี้ผมก็ มาสุ่มสกินอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมมาด้วยงบ 220 คูปอง และไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วผมก็รูดเลยนะครับ เฮ้ย รูดที่หมดสิครับ ไม่ต้องห่วงเกลือแน่นอนนะครับ มาอยู่กับผมนี่
My song is your song.
กิน ก๋วยเตี๋ยวไม่ต้องใส่เกลือกันเลยทีเดียวมาเอาเกลือจาก ช่องผมไปได้เลยนะไอ้เค็มปีแน่เลย อันนี้ก็ผมก็จะเปิด สุ่มอันเนี้ยวงแหวนนะ แล้วถ้าได้สกินเลยก็น่าจะแจ่มเมวเลยนะครับ เพราะผม น่าจะ มาแล้วช่องอันเฮ้ย ทำเป็นเล่น โอ้โหเค็ม เค็มอยู่นะ จริงๆควรได้สัก4อันกำลังดีเลย ต้องออกแล้วเนี่ย ออกแล้ว4สกิน โป้ง นี่ไง4สกิน ชิบหายแล้ว เห็นลางของความเกลือนะครับ โอ้เฮ้ย มา3อันว่ะ เฮ้ย เอาหมดแล้ว โอ้ทำไมมันหมดเร็วอย่างนี้ ได้ยังวะ 7อันมันจะแลกเลยได้บ้างเนี่ย เฮ้ย เพิ่ง7อัน7เหลือ23โอ้โห ยังไม่ถึงครึ่งทางเลย เอาไงต่อดีวะ ทุกคนคิดว่าผมต้องเติม มาเปิดต่อกันไหม เอ๊ะ ยังไงดี เดี๋ยวผมไปเติม เพิ่มอีกดีกว่า สักนิดนึงนะครับ โอเคเราก็กลับกันมาแล้วครับ ผมก็ไปเติมมาเพิ่มมาอีกแล้ว 185 รวมของเก่าอีก5 ก็เป็น 190 ผมหวังว่ามันจะออกให้ผมนะครับ ถ้าไม่ออกแล้วผมจะนั่งร้องไห้เลย
My songs will resonate across the universe.
แล้วมันต้องมานะนี่ ไม่มาไม่ได้แล้ว เฮ้ยมันจะถึง23อันวะนี่ นี่23อัน ค่ะ ได้มา7โอ้ โอ้ย โป้ง โอ้โห2อัน เฮ้ย ใจวิววิวแล้วนะ เฮ้ย GM อย่าทำกับค่อยอย่างนี้ โป้งเอ้ย4อัน ถือว่าเยอะ น่าจะเยอะที่สุดแล้วว่าที่สุ่มมา เฮ้ย เพิ่งจะมีกี่อันนี้ยังไม่ถึง นี่ผมตั้งใจมากเลย ออกแน่นอน สกิน ต้องมาสกิน โอ้ย เฮ้ย เหลือ8อันแล้ว เฮ้ย มันจะได้ไหมเนี่ย เฮ้ย อย่าบอกนะผมต้องเติมเพิ่มเนี่ย เฮ้ย เกินไป โอ้ย ไม่เหลือสับอันสุดท้าย เฮ้ย โอ้ยังไม่ถึงเลย ดูดิ อีกตั้งเยอะเนี่ย อีกตั้ง5อัน โอ้ โอ้ย เฮ้ย มาอยู่ มาอยู่ อีก3อัน อื้อหือ ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เขาเรียกว่าภารกิจสำเร็จแล้วนะครับ เฮ้ย ผมไม่ได้ใจวิวด้วยว่าผมต้องแบบ โดนเข้าเนื้อเข้าหนังไปเยอะกว่านี้ แต่เป็นไอรีวะเนี่ย เอ้า ทำไมเป็นไอรีอะ อ๋อ อยู่นี่ อยู่นี่ ตกกระจายหมดเลย แล้วก็แลกมาเป็นที่เรียบร้อย มันไม่แลก สกินนี้ใช่ไหม เราก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ น้องๆ นี่ เท่ไหมล่ะ โคตรเท่ ผมก็จะมาสรุปตรงนี้เลยนะครับว่าเปิดทีละอัน คุ้มกว่าทีละ5อันนะครับ
Let me show you the ways
แล้วผมก็มาเช็คให้แล้วนะครับ ถึงจะมาเช็คช้าไปนิดนึงน่าจะช้าไปด้วย คนอื่นก็เปิดกันวุ่นวันวุ่นวันกันหมดแล้ว ผมก็โดนไปประมาณ 410 คูปองนะครับ ตอนแรกผมเอามา 220 บวกกับ 190 ใช่ 440 คูปอง บทสรุปคือเปิดทีละครั้งนะครับ ถ้าคนจะสุ่ม เอาไว้เจอกันนะครับ บาย